ได้ขับ E-Class เครื่องยนต์ดีเซลในราคาเพียงแค่ 2,190,000 บาทเท่านั้นค่ะ กับ E220d AMG Sport สุดสวยคันนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับสีบลอนด์สุดสวยสุดหรูเลยทีเดียวนะคะ และคันนี้เป็นตัว AMG Sport ค่ะ สังเกตดูด้านหน้าคันนี้ค่ะ ตัวกระจังหน้า diamond ของเขานะคะ เป็นดีไซน์ใหม่แล้วค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นดาวกระจก Distronic ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟหน้าดีไซน์ใหม่ด้วยค่ะ มาพร้อมกับล้อ AMG ขนาด 19 นิ้วค่ะ ตัวล้อนะคะลายแม็กเขาเลยค่ะ ลักษณะจะเป็นเหมือน 2 ชั้นเลยนะคะ แล้วก็ตัวดาว 5 ก้านของเขาค่ะ มีมิติที่สวยมากๆเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับด้านข้างตัวรถนี่เลยค่ะ บอดี้นี้มีขนาดที่ใหญ่เลยทีเดียวนะคะ กับรหัสตัวถัง W213 ค่ะ ทั้งโมเดลใหม่ดีไซน์ใหม่แถมได้เครื่องยนต์บล็อกใหม่อีกด้วยนะคะ ด้านท้ายรถค่ะ สวยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายโคมสีแดงดีไซน์ใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นรหัสตัวถัง W213 ค่ะ diffuser ด้านล่างเป็นของชุดแต่ง AMG Sport นะคะ เป็นแบบปลายท่อคู่ สลับกับตัวโครเมียมแบบนี้ค่ะทำให้ดูหรูหรา luxury ขึ้นมากเลยทีเดียวนะคะ ฝาท้ายเปิดแบบตัวไฟฟ้าได้ด้วยค่ะ เปิดผ่านรีโมทก็ได้ หรือว่ากดเบาๆแบบนี้ก็เปิดได้ด้วยนะคะ พื้นที่เก็บของให้มาเยอะมากๆค่ะ สมกับเป็น E-Class เลยนะคะ แถมยังพับตัวเบาะเพิ่ม space ความลึกได้อีกด้วยค่ะ ปิดแบบไฟฟ้าก็ง่ายดายเช่นกันนะคะ ออปชั่นให้มาจัดเต็มมากๆ E-Class คันนี้นะคะ ได้เครื่องยนต์ดีเซล ถือว่าเป็นหัวใจที่สำคัญมาก ๆ ของคันนี้เลยค่ะ ขนาดอยู่ที่ 2,000 ซีซี ได้พละกำลังแรงม้าคันนี้ถึง 194 แรงม้านะคะ ประหยัดน้ำมันมาก ๆ ค่ะ ได้เกียร์ตัวใหม่ 9 สปีดด้วยนะคะ ซื้อขาย E-Class ดีเซลขายได้อันดับต้นๆอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ หรือว่ากำลังตามหาอยู่ ต้องรีบสแกน QR code มาสอบถามได้ที่ฝ่ายขายด่วนเลยค่ะ หรือว่าสนใจคันอื่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่แคตตาล็อกอะไรของเรา www.benk.com เรามีสต็อกคันอื่นให้เลือกมากกว่าอีก 200 คันแบบจุใจเลยค่ะ คุณลูกค้าคนใดได้คันนี้ไปนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ตัวเบาะเลยนะคะ จะเป็นเบาะทรงสปอร์ตด้วยค่ะ เป็นดีไซน์ใหม่นะคะ ตัวเบาะจะเป็นหนังเต็ม full black สีดำเต็มตัวเลยค่ะ ตัวแดชบอร์ดของเขานะคะ สามารถ touch screen ได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยค่ะ เพียงแค่ปลายนิ้วก็สามารถใช้งานได้ทุกฟังก์ชันเลยนะคะ ทั้งหมดในส่วนของตัว Media นะคะ Radio หรือว่าจะเป็นตัว Navigation ค่ะ เดี๋ยวจะลองกดให้ดูคุณลูกค้าสามารถใช้นิ้ว Zoom in Zoom out ดู location แบบนี้ได้ง่ายดายมาก ๆ ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันค่ะ ที่คุณลูกค้าสามารถใช้เชื่อมต่อกับนี่ค่ะแอป Mercedes Me นะคะ แล้วก็ Connect ผ่านตัวสมาร์ทโฟนได้ทั้งหมดเลยค่ะ ทั้ง Android หรือว่า iOS นะคะ Connect ได้เลยทีเดียวค่ะ พวงมาลัยเป็น AMG Multi Function ค่ะ ก้านก็จะเป็นดีไซน์ใหม่แล้วมีทั้ง Paddle Shift แล้วก็เกียร์คอพวงมาลัยตรงนี้นะคะ ย้ำอีกหนึ่งครั้งเลยนะคะ คันนี้ได้เกียร์ 9 สปีด เพราะฉะนั้นอัตราการเปลี่ยนเกียร์ smooth แล้วก็อัตราเร่งดีมากๆด้วยค่ะ คอนโซลตรงกลางจะเป็นสีดำค่ะ เป็นสีดำ Black Piano เป็นสีดำเงาที่สวยมากๆ แอร์ด้านหน้าเป็นแบบ 2 โซนค่ะ ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาอิสระแบบนี้ เขาจะโชว์ที่ตรงหน้าจอตรงนี้ค่ะ เป็นตัวเลขดิจิตอลนะคะ ปรับระดับแรงลมได้ง่ายดายมากๆเลยค่ะ รวมถึงพื้นที่เก็บของก็ใส่ทั้งแก้วน้ำใส่กุญแจใส่สมาร์ทโฟนได้ ไม่ใช้ก็ปิดแบบนี้ดูเป็นระเบียบดีมากๆค่ะ มีตัวช่วยจอดมาให้นะคะ เพียงแค่เรากดไปตรงนี้ค่ะ ตัวจอดอัตโนมัติก็จะทำงานแล้วนะคะ โหมดการขับขี่มีมาให้ใช้งานเยอะเลยค่ะ นี่ทั้งโหมด Individual คุณลูกค้าปรับเองเลยนะคะ ว่าต้องการเครื่องยนต์แบบไหน ระดับเครื่องเป็นอย่างไร ปรับเป็นโหมดสปอร์ตได้ด้วยนะคะ อัตราเร่งก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ โหมด Comfort โหมด Eco โหมดนี้ประหยัดพลังงานดีมากๆเลยค่ะ ด้านหลังยิ่งนั่งสบายมากๆเลยค่ะ รวมถึงมีช่องแอร์มาให้ ด้านหลังนี้นะคะ ยังมีตัวม่านข้างซ้ายขวามาให้ด้วยค่ะ แล้วก็ม่านหลังก็มีนะคะ ปุ่มกดอยู่ที่คอนโซลด้านหน้าตรงนี้ค่ะ สรุปเลยนะคะสำหรับ E220d AMG Sport คันนี้เป็นรถปี 2021 ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 56,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถือว่าน้อยมากๆเลยค่ะ กับราคาที่สุดพิเศษมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ 2,190,000 บาทเท่านั้น ใครอยากได้ E-Class เครื่องยนต์ดีเซลตูนเชียร์คันนี้เลยค่ะ ได้ขับ E-Class สุดหรูเครื่องยนต์ดีเซลในราคาเพียงแค่ 2 ล้านกว่าบาทราคาดีแบบนี้ต้องรีบด่วนเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่เบนเคที่เดียวจบขอบคุณความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ